ศัพท์สอนรวย สนับสนุนโดยธนาคารออมสิน
เมื่อดวงตาของฉันนั้นมืดมิด แต่ชีวิตฉันยังไม่มืดมน วันนี้ครับเอิร์ธมาเปิดหมวกร้องเพลง หาเงินบริจาคเข้ามูลนิธิครับพี่จอย มาช่วยเอิร์ธหน่อยเร็ว มาช่วยหยอดให้เอิร์ธหน่อย
แหมเอิร์ธเนี่ยนอกจากจะหล่อและยังใจบุญด้วยนะคะ เชื่อแน่ว่าสาวๆต้องช่วยกันบริจาคเต็มที่เลยล่ะค่ะ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเป็นการบริจาคเงินให้กับ Foundation หรือมูลนิธิแล้วหลายๆ ครั้งเรานำมาลดหย่อนภาษีได้ค่ะ ในวงการธุรกิจที่ประสบความสำเร็จมีการจัดตั้งมูลนิธิเพื่อช่วยสังคมมากมายนะคะสำหรับธนาคารออมสินก็มีมูลนิธิออมสินเพื่อสังคมด้วยค่ะ ในยุค เอ อี ซี เราคงไม่แข่งขันกันทางด้านธุรกิจเพียงอย่างเดียวนะคะ แต่หลากหลายองค์กรค่ะมีการจัดสรรงบประมาณไปทำมูลนิธิเพื่อช่วยเหลือทางด้านการกุศล อย่างเช่น ธนาคารออมสิน มีมูลนิธิออมสินเพื่อสังคม แล้วก็แบ่งความช่วยเหลือไปยังประชาชนผู้ด้อยโอกาสทำให้เขาเหล่านั้นมีโอกาสมากขึ้น แล้วผลสะท้อนที่กลับมาก็คือสังคมของเราก็จะรวยรวยรวยยิ่งยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ขอขอบคุณธนาคารออมสิน ศัพท์สอนรวยและจอยอวัสดา สวัสดีค่ะ